สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะวันศุกร์ที่เก้าเนาะค่ะธันวาคมหกห้าเนาะค่ะแอดก็จะมาสรุปโค้งสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องก่อนหวยลาวพัฒนาออกเนาะค่ะพี่น้องค่ะทั้งหมดที่แอดเอามาฝากนี่เนาะค่ะพี่น้องแปดสำนักเนาะค่ะพี่น้องค่ะแปดสำนักดังเนาะค่ะจะเป็นสำนักไหนบ้างนั่นพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มารับชมรับฟังเลยเนาะค่ะว่ามีสำนักไหนบ้างเนาะค่ะที่แอดเอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ในวันนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะสำนักที่หนึ่งเนาะค่ะ สำนักที่หนึ่ง ปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่ห้าเจ็ดแปดเก้าธันวาคมหกห้าเนาะค่ะลาวพัฒนาปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะพี่น้องบนล่างวิ่งลูดเนาะค่ะสองกับหกเนาะค่ะเด่นที่สองรองหกเนาะค่ะจับคู่คือสองหก หกหนึ่งหกศูนย์นะคะสองสองหกหกหกเก้านะคะเด่นที่ สองหกนะคะเลขวิ่งเนี่ยอาจจะมากอดข้อกันมากก็ได้เด้อค่ะนี่ค่ะเป็นของ ลาวพัฒนาของปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะสำนักที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอด ได้เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี แล้วเนาะค่ะสำนักที่สองนะคะเซียนกทมเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำนักที่สองเซียนกทมค่ะ เก้า ธันวาคมหกห้าเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะเซียนกทมนะคะบน วิ่งลูดสองกับสามเนาะค่ะจับคู่คือสองสามสองสี่ สองห้า สามสาม สามสี่สามห้าเนาะค่ะสี่สามสี่สี่สี่ห้าเนาะค่ะ เด่นที่สองสามสองสี่เนาะค่ะสามสี่สามห้าเนาะค่ะตัวเด่นบนเนาะค่ะล่างเนาะค่ะวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งเนาะค่ะ จับคู่คือศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ สองห้าสองหกสองเจ็ดเนาะค่ะคู่เน้นคือศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะนี่ค่ะก็เป็นของเซียนกทมนะคะพี่น้องค่ะเซียนกทมนะคะพี่น้อง ค่ะสำนักที่สามเนาะค่ะต่อมาสำนักที่สาม ลาวพัฒนาเนาะค่ะ พ่อแต้มเนาะค่ะเก้าธันวาคมหกห้านะคะบนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ดเนาะค่ะจับคู่คือสองหกสองเจ็ดสองแปด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเนาะค่ะศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเนาะค่ะเด่นที่สองหกสองเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ดเด้อค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะพ่อแต้มเนาะค่ะสำนักที่สามค่ะ ต่อมาสำนักที่สี่เนาะค่ะพี่น้องเซียนหนองคายเนาะค่ะ เซียนหนองคายเก้าธันวาคมหกห้าเนาะค่ะลาวพัฒนาเซียนหนองคายเนาะค่ะ บนล่างอันนี้เลขลักเนาะค่ะพี่น้องแปดเก้าศูนย์ห้าหกเจ็ดเนาะค่ะวิ่งลูดเนาะค่ะ ห้ากับหกเนาะค่ะอาจจะกอดคอกันมาก็ได้เด้อค่ะพี่น้องจับคู่คือศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด เก้าห้าเก้าหก เก้าเจ็ด แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดเนาะค่ะตัวเด่นเนาะค่ะตัวเด่นที่เซียนหนองคายเด่นให้เนาะค่ะคือศูนย์ห้าศูนย์หก เก้าห้าเก้าหกเนาะค่ะ แปดห้าแปดหกนี่เด้อค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อมาสำนักที่ ห้าเนาะค่ะ ต่อมาสำนักที่ห้า ต่อมาสำนักที่ห้า ต่อมาสำนักที่ห้าคือ ลาวพัฒนาปู่สี่ศูนย์เนาะค่ะเก้าธันวาคมหกห้าเนาะค่ะลาวพัฒนาปู่สี่ศูนย์วิ่งลูดเนาะค่ะสี่กับหกเนาะค่ะบนล่างเลยเนาะค่ะจับคู่คือสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่เนาะค่ะ หลักหกคือหกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะอาจจะกอดข้อกันมากก็ได้เนาะค่ะพี่น้องสี่กับหกนะคะปูกระจับให้เนาะค่ะหกสี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่สี่ศูนย์เด้อค่ะพี่น้องต่อมาเนาะค่ะสำนักที่ หกเนาะค่ะพี่น้องสำนักที่หก ต่อมาสำนักที่หก ปู่สี่ห้าเนาะค่ะเก้าธันวาคมหกห้าลาวพัฒนาปู่สี่ห้าเนาะค่ะบนล่างเนาะค่ะอันนี้เลขวินเนาะค่ะศูนย์สี่หนึ่งห้าเนาะค่ะวิ่งลูดเนาะค่ะหนึ่งกับห้าเด่นที่ห้าเนาะค่ะจับคู่คือศูนย์สี่ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าเนาะค่ะสี่ห้า ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งเนาะค่ะ สี่สี่ห้าห้าศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็สี่หนึ่งห้าเนาะค่ะตัวเด่นเนาะค่ะพี่น้องเด่นที่ ศูนย์ห้ากับหนึ่งห้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะตัวเด่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ลองแคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อมาสำนักที่เจ็ดเนาะค่ะ สำนักที่เจ็ด ต่อมาสำนักที่เจ็ดปู่โนนต้อนนะคะพี่น้องค่ะ เก้าธันวาคมหกห้าเนาะค่ะลาวพัฒนาปู่โนนต้อนนะคะบนล่างวิ่งลูดนะคะหก จับคู่คือ หกหกหกสี่หกหนึ่ง หกสามเนาะค่ะ สี่หกหกหนึ่งหกหกนะคะ สามหกหกนี่เป็นเบอร์โทรปู่นะคะศูนย์แปดห้าเจ็ดหกสองศูนย์แปดสี่เนาะค่ะพี่น้องอยาก โทรไปถามแนวทาง ลาวหรือฮานอยหรือหวยไทยเนาะค่ะก็โทรติดต่อปู่ไปได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นแนวทางของปู่โนนต้อนนะคะพี่น้องค่ะต่อมาปู่สมดีเนาะค่ะสำนักที่แปดเนาะค่ะ สำนักที่แปดปู่สมดีเนาะค่ะ เก้าธันวาคมหกห้า ลาวพัฒนาปู่สมดีเนาะค่ะบนล่างอันนี้เลขหลักเนาะค่ะเลขหลักเลขเคียงเนาะค่ะศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าวิ่งลูดแปดกับห้าเนาะค่ะจับคู่แปด ห้า แปด สาม เจ็ด แปด แปด สี่ ห้า เก้า เก้า ศูนย์เนาะค่ะเก้า เก้า เก้า หก เจ็ด แปด ห้าเนาะค่ะอันนี้เลขวินเนาะค่ะสี่ เจ็ด แปด ห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นตัวเด่นของปู่จับให้คือแปดห้าเนาะค่ะเลขวิ่งนี่อาจจะกอดข้อกันมากก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะสายวิ่งสายลูดอย่าพลาดเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเนาะค่ะของปู่สมดีเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ เลขชนกันและมาแรงวันนี้เนาะค่ะแอดก็ได้สรุปให้พี่น้อง เอฟ ซี ขัดมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ละเก้าธันวาคมหกห้าเนาะค่ะลาวพัฒนาเลขชนกันมาแรงวันนี้บนล่างวิ่งลูดเนาะค่ะหก สาม สองเนาะค่ะหกมาแรงวันนี้สามตัวรอง ค่ะแล้วก็มาสองนะคะจับคู่คือหก หนึ่ง ศูนย์ หก สอง หก หก สี่เนาะค่ะสามตัวก็คือเจ็ด แปด ห้า สี่ หก หกเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ได้สรุปไปแล้วเนาะค่ะแปดสำนักแหละ เลขชนกันมาแรงวันนี้อีกเนาะค่ะแอดก็ได้สรุปไปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะมักชอบ สำนักใดเนาะค่ะกับพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะก็ยังมีเวลาอีกโดนอยู่นะคะสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะ ก็จะได้มาพบมาพ้อกันแล้วก็มาลุ้นเนาะค่ะทั้งแปดสำนักว่าสำนักไหนจะเข้าบ้างเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอขอบคุณทั้งแปดสำนักเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนาวันนี้เนาะค่ะวันที่เก้าธันวาคมหกห้าเนาะค่ะขอขอให้ท่านมีร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำลำรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี วิเคราะห์พิจารณาเบิ่งดีๆเนาะค่ะทั้งแปดสำนักก็ให้มาเป็นแนวทางแอดก็เอามานำเสนอเนาะค่ะพี่น้องเพื่ออยากให้พี่น้อง เอฟ ซี มีโชคมีชัยเนาะค่ะค่ะก็ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสองทุ่มครึ่งมาเจอกันใหม่เนาะค่ะสำหรับสรุปผลหวยลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ได้สรุปโค้งสุดท้ายก่อนหวยลาวออกให้พี่น้องได้รับชมเนาะค่ะและเอาไปพิจารณาเบิ่งแล้วเนาะค่ะค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ